แต่ประตูนั้นเอาตุกมา ตุกเป็นไงเลย ท่านผู้ชมตอนนี้เราเข้ามาทางด้านในแล้วท่านผู้ชมมาเบิ่งภาพบรรยากาศที่พ่อแม่ประชาชนเพิ่นก็เจ้าเข้ามารอท่าใส่น้ำมันอยู่ในตอนนี้ เต็มเลยเต็มเลย เต็มเลย ท่านผู้ชมหลังจากที่ว่าไปต่อคิวใส่น้ำมันใส่รถแล้วยังมาต่อคิวใส่น้ำมันใส่ตุกอีกอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวจับให้เดี๋ยวจับให้เดี๋ยวจับให้ เดี๋ยวเอา อ้าวจะกระไดเนาะระบบบอกเขา สบายดีท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ToomTam on tour มื้อนี้ภารกิจของเราก็คือไปตามหาหรือไปซอกหา ปั๊มน้ำมันปั๊มใดที่เปิดอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์เนาะก็คือตอนเช้าตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงครึ่ง อยากรู้ว่า ปั๊มอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์มีปั๊มใดเด้ที่จะเปิดภารกิจของเรามื้อนี้แม่นไปซอกหาปั๊มน้ำมันเพื่อจะเติมน้ำมัน <laughs> ให้กับรถจักรของเราเนาะเอาเป็นว่าเราไปเบิ่งนำกันท่านผู้ชมบรรยากาศจะเป็นแนวใด โอ้ปั๊มนี่ก็ปิด ปิดมาได้หลายมื้อแล้วปั๊มนี่นะ ท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาฮอดปั๊มน้ำมันพาสสาขาโนนค้อแล้วเนาะแต่ก็เบิ่งภาพบรรยากาศของพ่อแม่ประชาชนก็เจ้ากำลังมารอท่าเพื่อจะใส่น้ำมัน ในตอนเช้าวันเสาร์ ก็มีหลายคนเนาะก็เจ้ามาท่า แต่เช้าพุ่น แต่ว่าทางอันปั๊มเพิ่นก็บ่ทันได้เปิดประตู ให้เข้าไปใส่เทื่อ <laughs> มันมีสองทางเข้า บางคนก็เอาข้าวมากินนำเลย <laughs> นี่ภาพบรรยากาศ อีกโดนบ่น้อเพิ่นสิเปิด บางคนก็เกี่ยมข้าวเกี่ยมน้ำมาเลยเด้นี่ <laughs> คือว่าตอนนี้มันยังเบาบางเลยเพราะว่ามันเป็นตอนเช้า ให้มันประมาณสวยๆหน่อยหนึ่งคนกำลังออกไป ไป ไปเวียกไปงานบ่หรือไปหม้องอื่นนี่เขาเจ้าก็มา ทยอย เพื่อจะมาเติม แต่บ่แน่ใจว่าจักโมงมันสิเปิด เอามาลุ้นนำกันว่าภารกิจที่จะตามหาน้ำมันในมื้อนี้ เช้าวันเสาร์ ของ วันที่ สิบสี่เดือนพฤษภาคมปีสองพันยี่สิบสองจะเป็นขึ้นแนวใด เดี๋ยวเราก็เริ่มทยอยทยอยมาแล้ว ผ่านไปแล้วประมาณสามสิบนาทีก็ยังบ่เปิดอยู่ในตอนนี้มาลุ้นนำกันว่า เพิ่นสิเปิดในตอนใด หลายคนกำลังใจจดใจจ่ออยู่ เนี่ย เบิ่งภาพบรรยากาศท่านผู้ชมพ่อแม่ประชาชนก็เจ้า มาท่าแต่เช้าพู้นนะ ยังบ่เปิดปานนี้ ประมาณสามสิบนาทีแล้วมาท่าอยู่นี่นะ <laughs> หลายคนก็ถือเข้ามากินเลยรุ่นนี้ เออประตูนั้น เอาตุกมา ตุกบักไงเลย ตุกบักไงเลย ตุกซาวลิตร ภาพบรรยากาศท่านผู้ชม รถก็แล่นไปแล่นมาสวนไปสวนมา ตอนนั้นพี่น้องประชาชนเพิ่นก็ นี่แหละ ใจจดใจจ่อผ่านไปประมาณสามสิบนาทีแล้วเฮามาท่าอยู่นี่นะ ยังก็ยังบ่ไปบ่มาใส่เทื่อ ปั๊มน้ำมันพลัส สาขาโนนค้อ ไม่อย่างตอนนี้มื้อมื้อวันเสาร์เนาะตอนเช้าวันเสาร์คนก็ยังมาบักหลายๆ อืม
มันสิบ่ว่าเท่าใดดอกใช่อันเดียวเดียวเท่าใดดอก
ท่านผู้ชม เกือบ หนึ่งชั่วโมงผ่านไปละ ยังบ่มีปฏิกิริยาหยังเกิดขึ้นเลย มาเบิ่งภาพพอเป็นประชาชนเพิ่นกำลังท่าใส่น้ำมันอยู่ตอนนี้ ยังคือเก่าบ่ขยับเขยื้อน <laughs> อ๋อ เบิ่งประตูนี่เพิ่นพูดเอากระตุก <laughs> ซาวลิตรสองตุก
กินกาแฟ
<laughs> คือเก่า เกือบชั่วโมงหนึ่งละ ตาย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  วิกฤตน้ำมัน อยู่บ้านเฮา เป็นเฮงเป็นไห้เลยท่านผู้ชม
เขียนใส่ป้ายไว้จะใครเนาะบอกว่าเท่านั้นเท่านี้โมง
ก็เห็นอยู่พนักงานอยู่ทางใด
ไปไปทายข่าวในเลยดูจะเปิดแค่บ่เปิด
เป็นจังไดน้อ มาเบิ่งภาพพ่อแม่ประชาชนก็จะมาท่าตัวนี้ <laughs> ลุ้นอยู่ เห็นอยู่พนักงานทางในแต่บ่แน่ใจว่า เขาเจ้าสิ เปิดหรือบ่เปิดในตอนนี้นะ แต่เราก็ลุ้นนำกันแต่ที่แน่ๆเขาเจ้าบ่เปิดนะเขาเจ้าเขียนใส่ว่าหมดแล้วแต่ว่าตัวนี้เขาเจ้าเฮ็ดซองใส่ข้างในว่า เป็นเอ่อซองเฉพาะ รถจักรเนาะ เพิ่นก็มาท่าเป็นชั่วโมงเลยท่านผู้ชมก็ยังบ่เห็นสิ มีแนวโน้มว่าที่จะเปิดเพราะว่าเดี๋ยวนี้แดดก็ออกละ พ่อแม่ประชาชนผู้ที่มาท่าเพิ่นก็เริ่มฮ้อนแล้วเนี่ย ก็เริ่มเริ่มมีอารมณ์แล้วเนี่ย <laughs> ตอนนี้ พูดท่าบักหลายๆเลย เอามาลุ้นกันอีกบัดนึงท่านผู้ชม สองชั่วโมงผ่านไปท่านผู้ชมยังบ่มีปฏิกิริยาที่จะ เปิด <laughs> ตอนนี้ก็พ่อแม่ประชาชนเพิ่นกำลังกำลังไหลมา เพื่อจะรอท่าเติมน้ำมัน เนี่ยเริ่มไหลขึ้นไหลขึ้นทางหลังนี่ก็เริ่มมาใหม่ละทางหลังนี่ ทางพุ่นก็ เริ่มสิเต็มทางแล้วเนี่ยท่านผู้ชม
ใส่มากที่ได้ฮอดร้อย
เบิ่งดูเป็นจั่งใดกับภารกิจที่จะ ตามหาน้ำมันในมื้อนี้นี่มันสิสำเร็จลุล่วงไปได้หรือบ่แล้วเราก็มาลุ้นนำกันว่าทางปั๊มนี่เพิ่นสิเปิดให้ใช้บริการโดยเฉพาะแม่นการเติมน้ำมันในมื้อนี้เฮาสิให้ภารกิจเฮาสิเฮ็ดภารกิจอ่าสำเร็จลุล่วงไปได้หรือบ่เฮามาลุ้นนำกันท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้ก็มันสิโอ้เก้าโมงเก้าโมงครึ่งเลยท่านผู้ชมรถนี่ก็สิเต็มทางเลยเนี่ยมันสิไปบ่ได้เลยท่านผู้ชมคือเฮานี่น่ะมันออกบ่ได้แล้วเฮาเนี่ยก็เจ้าตันเบิดละ <laughs> เอาลุ้นนำกันอีกบัดนึงท่านผู้ชมเดี๋ยวข้าพเจ้าจะพาท่านผู้ชมเข้าไปถ่ายภาพบรรยากาศทางด้านในในเวลาที่เพิ่นเปิดประตูเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็เบิ่งการหลั่งไหลของพ่อแม่ประชาชนเพิ่นที่เข้าไปใส่น้ำมันเออจะมีภาพบรรยากาศขึ้นอะไรท่านผู้ชมท่านผู้ชมตอนนี้เราเข้ามาทางด้านในแล้วท่านผู้ชมมาเบิ่งภาพบรรยากาศที่พ่อแม่ประชาชนเพิ่นก็เจ้าเข้ามารอท่าใส่น้ำมันอยู่ในตอนนี้คุณนะต่อคิวกันนะท่านผู้ชมสัวที่เข้ามาได้นี่เกือบเป็นสองชั่วโมงสัวที่มาฮอดเนี่ยท่านผู้ชมและยังบ่ฮู้ว่าสิมีโอกาสได้ใส่ตอนจักโมง
ไปทางนั้นไปทางนั้นใส่ฟากนั้นฟากเดียวเพราะว่าพนักงานขายเขามีคนเดียวเจ้า
อ้าวโอ้เอาตอนนี้ใกล้แล้วใกล้สิฮอดที่เฮาละมึงไหมท่านผู้ชมโอ้ยปานบุญท่านหลวง <laughs> ฝากคุณจะแม่นต่อคิวใส่ฝากคุณนะแม่นเอากระตุกไปใส่ <laughs> หัวใจมีแต่หัวเดียวเอาเขาก็ต้องยับไปทีละหน่อยทีละหน่อยอันนี้รถเฮาอันนี้นะคันใดก็ต้องเต็มถังเต็มถังแล้วก่อนตอนนี้นะคันใดก็ต้องเต็มถังก่อนตอนนี้ <laughs> มีการเอาเชือกฟางมาคั่นเพื่อบ่ให้ข้ามเขตแดนไกลไปไกลมา ยังข้างหลังต่อไอ้บอกอะไร มันก็ต้องได้ตูดเธอแล้วหน่อย <laughs> โอ้ยเหงื่อไหลใครย่อย รุ่นรุ่นรุ่น ภารกิจ คอนเทนต์มื้อนี้นี่มันต้องได้เมื่อยหน่อยนึง คอนเทนต์มื้อนี้ <laughs> รอท่าเกือบสามชั่วโมงกว่าสิได้เข้ามาใส่ คันไหนก็ต้องเต็มถังไว้ก่อนนะช่วงนี้
พากันเข้าฟากเดียวเด้อมาตันทางนี้เด้อมันออกมาได้
อ้าวเพละ โอ้บันทอดใส่เพละ เพละปั๊มนั้น <laughs> ออกก้อนฟากเนี่ย เอาฝากคุณคือว่าให้คือว่าใส่สมัยนี้ ที่เราฝากใส่ฝากเดียว ปั๊มเพละฝากคุณ โอ้ <laughs> โอ้ยังใส่ได้อยู่ ยังออกอยู่ โอ้โห <laughs> ยาใส่น้ำมันท่านผู้ชมเบิ่งไง <laughs> ล้นละล้น ไอ้ไซพี่ก็ทาโดดเลย ยับไปก่อน เต็มเลยเต็มเลย เต็มเลย เอาห้าสิบก็ได้
เอาใจเด้อไปเด้อ รถมาทางนี้แม่รถทางนี้เขาออกก็มาทางนี้ตัว ทางนี้คักซ่าด้วย
อ๋อใส่ให้ก่อนที่เอากลัวท่าโดนละ มันออกเลย
ใส่ผู้นี้ก่อน
เออเออแมนแมนเอาตัวนี้มากันเลย ท่านผู้ชมหลังจากที่ว่าไปต่อคิวใส่น้ำมันใส่รถแล้วยังมาต่อคิวใส่น้ำมันใส่ตุ๊กอีกอยู่ตอนนี้
โอ้ยต่อคิวตาย
เอาให้มันครบเลย <laughs> มื้อนี้เป็นมื้อที่แบบว่า โอ้ บ่เคย อันน่ะเฮ็ดจังซี่มาในชีวิตจักเทื่อแต่ว่า มันก็เป็น สถานการณ์ใหม่นะท่านผู้ชมที่ว่า ในตอนนี้นะบ้านเฮากำลังเจออันนี้คือความจริงเนาะ ทางคุณกันมีการต่อคิวกันมากหลายๆ แต่ว่าเฮานี่ก็
จากตูพุ่น เต็มนี้เท่าไหร่ เอาเดียวนี่พอแล้วเท่าไหร่พุ่นนี่เต็ม โอ้ เอาสาวพันก็สาวพันก็
คันได้มาสิเดี๋ยวเอามันเต็มที่เลย ให้มันได้ใส่ครบทุกอย่างแล้วก็มีแนวกักตุนไว้ เอามันถึงบ่เสียเวลาที่ไปต่อคิวอีกว่ายังสิได้ ใส่ได้ขี่รถไปนั่นไปนี่ทุกมื้ออยู่
หลายเม็ดอยู่
ภาพบรรยากาศ ของ ตอนเช้า วันเสาร์วันที่ สิบสี่เดือนพฤษภาคมปีสองพันยี่สิบสองในตอนนี้ ภาพบรรยากาศอยู่ที่ปั๊มน้ำมัน อ่าปตทเอ่อพลัสโนนข้อ
เต็มแล้ว ขึ้นง่ายขนาดนั้น
เบิ่งภาพบรรยากาศตอนนี้ท่านผู้ชม
เก้าสิบ
<laughs> จะได้ใส่บ่เนาะนี่เนาะ ข้างหลังต่อ
ใส่แขนมันก็ได้มันเต็ม
มันบ่ออกก็แสดงว่ามันมัดเท่านั้นแหละ
มันเมิดกับบายมาใหม่เด้อบายบายสามสี่โมงพุ่นแหละบาย
สามสี่โมงน้ำมันก็มา
มันมาก็เป็นเดี๋ยวนี้อีก
แม่นแล้ว
คนมันหลายแล้ว
จำใจเลยเนาะดีกว่าบ่มีเนาะ
ไปเรียกตอนเช้าครับ
ป้าปืนเขาให้แต่สาวพัน
เรียบร้อย เต็มแล้วนี่ไปไป ไปรถเลย
อ่ะสิลนแล้วบัดนี้
น้อยหนึ่ง
ยัง
นิดหนึ่ง
รถแล้วรถแล้ว
โอเค
บานเจ้าฮู้นะว่าตรงนี้มันนั่นน่ะ
ถ้าใส่บ่ฮอดนี่พิษอีกแล้วนี่
เอา
อ่ะ
เอามันนี่มันค่อยแล้วมันเนี่ย
แป๊บหนึ่งบังดู
หยุดหยุดกันเลย หยุดกัน
เอา
เอาให้เฮาได้ห้าสิบ
สาพัด
หยุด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 แป๊บเดียว
หยุดก่อนนี่นะค่อยก่อนต่อคิวค่อยนี่นะ
แป๊บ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 เบิ้งพอสิเอามือจ่ายเอ้ยเอ้ย
จ้าจ้าเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เห็นบ่เห็นบ่
อ๋อพ่อมาจูนี่น่ะ จะค่อยมาตำลังนี่เป็นเรื่องที่เดียวนี่นะ
ได้ครับ
ดูเงินทอนสิบพัน
ครับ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 
เออแป๊บเดียว
จับตุกในเบา
วางเลยเพื่อน
คิวกูนี่เราคิวค่อยแล้วก็ยัง
วาย
มาได้สุดเลย
เอาออกสิเพื่อน
ค่อยว่า
ลูกเดียววางยาว
ลูกเดียวนั่นแหละห้าพันนะไปเอา รถไฟฟ้าในทางยาวคนได้สองชั่วโมงแล้วไป
สองชั่วโมงนะเปิดปั๊มยังมาในห้องชั่วโมงซ้ำ
เราหยอกกันไปนะ
มาถามาถา
ห้าพัน
อันนี้ของเขา
เบิ่งเด้อหัวหางหางกระไต
ครับเรียบร้อยของเขา
เอา
เด็เด็เห็นบ่
เพื่อน
เอาให้เฮาห้าสิบ
เพื่อนของค่อย
แป๊บแป๊บแป๊บ
แอบเติมอย่างนี้ได้ไหมได้ใช่ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ต้องวางใช่ไหม
ต้องวางต้องวางต้องวาง
จับจับคิวคิวคิว
จับก่อนจับก่อนมันคุงอันนี้นะมันคุงอันนี้
โอ้ย
อ้าว
เด้อเด้อหัวเด้อ
อ่า
ของไทยก่อนมัน
โอ้ยของเฮาอะ
ให้เฮาก่อนนี่นะของเฮานี่นะ
แป๊บแป๊บแป๊บเบิ่งผู้บ่าวนี่ก่อนมา
ของเฮาก่อน
ไล่เฮาเด้อไล่เฮาเด้อ
ต้นเรา ได้เมดได้เมด
สองตุกสองตุก
จะออกไปอยู่นอก
ได้เมด
เดี๋ยวสิออกไปนอกเลยบัดนี้
ค่ะ
ของของเฮาเด้อสองตุกเด้อ
โอ้เบาจะยืนกันไปก่อนยืนกัน
เดี๋ยวจับให้เดี๋ยวจับให้เดี๋ยวจับให้
เดี๋ยวเอา
ยืนกันหันให้ก่อนก่อน
อ้าวจะกระไดเนาะเราบวกเขา
ก็ดึงเจ้าโย ยืนกันให้นะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยืนกันก่อน
มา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 
เอาเอาเอา
บอกยืนกันแล้วทีมหนี
โอ้ย แต่เราบอกไปก่อน
ดึงเสื้อไว้กับโบอยู่
อยากออก
จะออกแหงตอนนี้โอ้ย
โอ้ย บ่บีบกันไล่รัวๆ
โบเต็มซับ
เออถือว่ารุดให้ข่อยแล้วกันแล้ว
ดีกว่าบ่ได้เนาะ
เอาเงินไผ่ดีโซห้าพันนะ
ของไอ้ลุงเมื่อกี้ไปแล้วเอาแล้ว
เดี๋ยวอะไร ห้าสิบแล้วก็แล้วปึ๊บ
ใช่ห้าสิบพันแล้ว
หาซีไปแล้วสองตุก
ฮอดบ่ละ
มาเงินเงิน
แม่ฟังเงินแล้วสองตู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
บอของของเราจะให้
เออแป๊บ
เดี๋ยวเออ
เจ้าจ่ายแล้วจะบ่ได้จะบ่ได้น้ำมันนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไป
โอ้ย ท่านผู้ชมในที่สุดภารกิจมื้อนี้ก็สำเร็จ ได้น้ำมันมาสองตุก แล้วก็ใส่น้ำมันรถเต็มถัง ถ้า ไปประมาณสามชั่วโมง ตัวสิได้ กับภาพบรรยากาศในตอนนี้ เบิ่ง ผมว่าสดๆเกิดเจ้ามา ถ้าใส่น้ำมัน เอ่อทางปั๊มตัวนั้นจะใส่ให้กับรถจักรฝั่งนี้จะใส่ให้เอ่อผู้คนที่ว่า เอาตุกมาใส่ โอ้ เมื่อย เมื่อนี้เป็นครั้งทำอิฐที่ว่า บ่เคยเจออยู่ในบ้านเมืองเฮาโดยเฉพาะแม่นอยู่ประเทศลาว มีแนวนี้เสียท่านผู้ชม เนาะ แต่ว่าหวังว่าเฮาสิผ่านพ้นวิกฤตนี้ไป ได้อย่าง ด้วยดี เมื่อยหิวน้ำหิวข้าว เนาะ เพื่อจะได้มาถ่ายภาพบรรยากาศให้กับท่านผู้ชมได้เบิ่งและก็ถือโอกาสได้มาใส่น้ำมันคันเฮาบ่ได้มาใส่มื้อนี้บ่ฮู้ว่ามีโอกาสที่ได้มาใส่น้ำมันคือจังซี่หรือบ่ กับภาพบรรยากาศ อยู่ในตอนนี้ คือสิยังอีกโดน และก็น้ำมันเพิ่นบอกว่าใกล้สิเบิดแล้วในตอนนี้ เออ <laughs> โอเคนะท่านผู้ชม ก็สิขอลากับภาพบรรยากาศ อยู่ทางด้านหลัง ในการมาใส่น้ำมันอยู่ที่ปั๊ม พลัส อยู่ที่โดนข้อแห่งนี้ท่านผู้ชม ก่อนอื่นอย่าลืม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแห่งใจให้กับช่องToomTam on tour ในเด้อที่ได้มาถ่ายภาพบรรยากาศให้กับ เอฟ ซี ได้เบิ่งว่าบ้านเมืองเฮาโดยเฉพาะแม่นอยู่สปปลาว เว้ารวมเว้าเฉพาะก็คืออยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์ในตอนนี้เกิดเหตุการณ์แบบ ชุลมุนขนาดเลย ผู้ใดก็แบบฟ้าวอยากได้นะ แล้วก็น้ำมันมีบ่เพียงพออันนี้คือความจริงท่านผู้ชมอันนี้คือความจริงที่ช่องToomTam on tour ได้มาถ่ายภาพบรรยากาศให้กับท่านผู้ชมได้เบิ่งแล้วก็มาซื้อน้ำมันแบบ real time ก็คือมาซื้อตัวจริงเลยว่ามันยากมันง่ายส่ำไหนท่านผู้ชม ก็ที่มีประมาณนี้แหละเนาะโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี